เตารีดไอน้ำรุ่นใหม่ล่าสุด หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะคะ ตัวนี้หน้าเตาเป็นเซรามิก อุปกรณ์จะได้ครบชุดตามนี้เลยนะคะ และเราจะมีแผ่นที่พักเตารีดแถมให้หนึ่งชิ้น พร้อมกับอุปกรณ์เหล่านี้ ตัวประแจอุปกรณ์สำหรับประกอบเตารีด และมีแผ่นรองรีดป้องกันผ้าขึ้นเงานะคะ แถมให้หนึ่งชิ้นค่ะ ลักษณะพิเศษของเตารีดรุ่นนี้ก็คือไอน้ำจะแรงสุดๆเลยนะคะ ด้วยรูไอน้ำที่เต็มแผ่นค่ะ เวลารีดจะเห็นว่าเรียบไวมากนะคะ สังเกตจากไอน้ำที่พ่นออกมาจากหน้าเตาค่ะ ไอน้ำแรงและสามารถรีดผ้าได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้ายีนนะคะ ผ้าลินิน หรือว่าชุดเครื่องแบบหนาๆ อย่างเช่นเครื่องแบบทหารตำรวจชุดรอดอ เครื่องแบบข้าราชการต่างๆนะคะ สามารถรีดได้เนื้อผ้าทุกชนิดเลย และสามารถรีดผ้าเนื้อบางก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกชุดเดรสนะคะ หรือว่างานแฟชั่นดีไซน์ต่างๆ ก็สามารถใช้ได้ รีดผ้าม่านก็รีดได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ไอน้ำก็สามารถปรับได้ให้ความแรงมากแรงน้อยได้ เตารีดรุ่นนี้กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ที่ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้ค่ะ